วิจัดเลยลงไหน
ไหนก็ได้
ลงสีเหรอ ไกลดิ
ลงสีก็ได้
มา ลงสี่เลย ลงด้านล่างเลย
อ้าไม่ถึงว่ะ เวลาเล่นเกมนี่คนส่งมาตลอดเลย
วิปิดแจ้งเตือนไว้ดิ
เวลาอยู่
ปิดแจ้งเตือนอ่ะ พี่ก็ไม่ปิดไม่ได้ไม่ปิดมันเข้า
ยังไม่ได้นอนจ้า
ยังไม่ได้นอน
ถามว่าตื่นไหมเอินตื่นแล้วเหรอ เพื่อนอยู่พัทยา
อ๋ออยู่พัทยาอ๋อเพื่อนไปเที่ยวพัทยาเหรอ
ไม่เขาอยู่นั่น
มีตัวมาไหมเนี่ย อย่าตกว่ะโดนโดน
กูนอนบ่หลับแล้วให้กูเฮ็ดหยังล่ะ พี่นันหัวอะไรพี่พี่ขำอะไร
ถามวิพูดเอง
นอนนอนสิแหละ เออเออจังหน่อยกูจังสินอนกูยังบ่อยากนอนเทื่อซักเครื่องเครื่องหักแล้ว
ไม่มีปืน
อุ้ย มีข้างบนอีก ชุบเพื่อน
เฮ้ย มีใครยิงวะ
จุบเพื่อนดิ ว้ายตกแล้ว
วาย
จุบเพื่อนก่อนดิ วิไปตกเหว
เข้าหัวเลย
<laughs> เดี๋ยวต้องหาวิวิต้องหาแว่นใส่คุณครับ
มันลงก่อนเราได้ไงวะ
เมื่อมันลงมาทีหลังมันมันลงมาซีกนี้
เอาอะไรยิงมาเนี่ย อื้อหือ ดอกเดียวเลยหัวหมดเลย
ใครมานอนที่นี่
พี่พี่พันลำอยู่
มียาไหมเพื่อน
หมดแล้วครับ นั่นอยู่ข้างบนนี่มีมีกล่องหนึ่งพี่เมา
มันไม่ยอมให้ยืน
ตก
ลงรถเนี่ย
มันมีกี่ตัวพี่
สองตัว เดินวิ่งสวนกันแบบงงๆอ่ะวิเมื่อกี้
พี่เหรอ
<laughs> เออพี่เอ๊ะไอคนนี้มันไม่มีชื่อ เอ๊ะใช่เพื่อนเราไม่ใช่นี่นะมันก็เอะใจก็เหมือนเราอ่ะมันก็เอะใจใช่เพื่อนเราหรือเปล่านี่เอ๊ะไม่ใช่ แล้วก็
มันก็งงเหมือนกันแหละ
แล้วก็วิ่งห่างวิ่งออกห่างกันสักพักหนึ่งแล้วก็ไปหยิบปืน แล้วก็ยิง
นี่ก็คือต้องแวบๆอยู่หน่อยนะ
ไปไหนดี เบอร์สี่นี่ใจฮ้อนจริงๆรีบไปไหน
นี่คือลูกซองก่อนที่ไหน
อ่ะพี่เฟซมันปิดการแจ้งเตือนได้เหรอพี่
ได้ได้ เข้าไปในโหมด setting ของ Android อ่ะแล้วก็ไปที่แอปพลิเคชัน แล้วก็เลือกชื่อแอป
อ้าวแล้วมันคือตื่นเช้าซะนะมึงตื่นมาอย่าง
วันหลังเราอยากเปิดเราก็ค่อยเข้าไปกดเปิด
อ๋อ
มันจะไม่แจ้งเตือน เราปิดที่ระบบ system เลยไม่ต้องไปปิดที่แอป ไปที่ setting อ่ะแล้วหาคำว่าแอปพลิเคชันอ่ะ แล้วก็เลือกแอป
แต่ห้อยที่เล่นเอากล้องเข้ากับนั่นเลย
เรื่องคอมนี่ต้องถามพี่นัน
ไม่ไม่อันนี้โทรศัพท์ในโทรศัพท์นะ วิใช้ Android
เรื่องไอทีไง
วิใช้ Android ไม่หรอกพี่เล่นก่อนเท่านั้นเอง ไม่ได้เก่งกว่าใครหรอก
พี่ว่าพี่เก่งนะพี่
ไม่แค่เล่นกดก่อนเท่านั้นเองคนอื่นเขาก็รู้ YouTube ก็มี
อืม
เวลาอยากรู้อะไรก็ ดู YouTube นะขอพิจารณาของก่อนนะครับ
โอ้ เอ อาร์ ห้าสิบเจ็ดนัด ลูกซองร้อยไปนัด
เฮ้ย สายชาร์จ
อ๋อมันเอากระสุนมาส่งเอากระทะมาให้เอาหมวกมาให้เอาสโคปมาให้ขอบคุณนะครับ
นี่วีอยู่เวียงจันทร์อยู่ปะอยู่อยู่ในเมืองอยู่ปะ
ใช่ ใช่
แสดงเที่ยวยาวดีรอบนี้
มาเที่ยวดิพี่
เดี๋ยวให้พี่จัดกลุ่มกัน
หมวกสามผม
มาเลยพี่มาเลย
แต่พี่ไม่ค่อยรู้ทางอะไรที่นู่นเลยนะ ไม่รู้อะ
เออเดี๋ยววิเดี๋ยววิ
เออ
ประเพณี
เป็นไกด์ให้พี่
จริงเหรอ
นี่ไม่มีธุระอะไรหรอกเดี๋ยววิเป็นไกด์ให้ เหมือนมันเอาของมาส่งอะไอตัวเมื่อกี้นี่
ของส่ง
ลบสอง
อุ๊ยไปนู้นแล้วเหรอ
เออเพื่อนมี เอ็ม เจ็ดเก้า
โอ้ยพี่ก็แตกกลุ่มเยอะเกินไปวะ
อ้าว
โอ้โหโหดทั้งคู่
ไม่เพื่อนฆ่าหมดเพื่อนมี เอ็ม เจ็ดเก้า
เพื่อนโหดหลาย
นี่นี่นี่ลูกกระสุน เอ็ม เจ็ดเก้า เพื่อน
ตบไหนอะ
เอาแล้วเหรอ รถนี่ขี่ได้เหรอ อ๋อไอ้ไอ้ดับมันตกที่หลังคาเอาได้เหรอ
<laughs> คุ้มใจเลยไม่ต้องใช้ก็ได้
ไม่ งงพี่
มันชอบ drop แปลกๆ drop โปรดใช้วิจารณญาณในการเอา <laughs> airdrop
เออ บอก จี เอ็ม ดิพี่ โอ้มีตัวมีตัว อ๋อ ไม่เห็นมันจริงๆว่ะมันวิ่งมายังไม่เอาลูกซองนะเอาเอาอะไรวะปืนอะไรปืนฟาร์มันแหละยิงมันอยู่พี่นันใกล้ๆเนี่ย ขอยาหน่อยเพื่อน
เป่าสามข้างบนนี้มีใบหนึ่ง ดันฟ้าบ้านแอล
ได้แล้วพี่ ไม่เห็นมันเลยพี่วิ่งมันวิ่งสวนอยู่นะพี่พี่นัน
<laughs> แบบตกใจ
ใครยิง เอ จุดเก้า มา
มันมีตัว
อ่ายังไม่ได้ฆ่าเลย
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ช่วยเพื่อนด่วนช่วยเพื่อนด่วน
เพื่อนเรานี่โหดนะ
โหด ไวทุกคนเลยอ่ะ <laughs> พี่
เออ
ยิงไม่ทันเลยอ่ะ
นี่ยังไม่ทำอะไรเลยตายหมดละ มาตอนลงแรง
ตายคนเพื่อน
เออลงแรงนี่ตายก่อนแล้วนะ
ระวัง red zone เดอร์ red zone
ข้างล่างมีตัวข้างล่างมีตัว
โอ๊ย
วิอยู่ไหนอะ
โดนอะไร
หน่อย โดนระเบิดตัวเอง
โอ้ยซ้ำอีก ทั้งอยู่ไหนด้านฟ้าป่ะ
บ้านแอลบ้านแอล
มียาเปล่า
มีอยู่สี่กล่องพี่
โอเค
วิ่ง
โอ้โอเพื่อนยิงอยู่
ที่ไหน
มีกระตุกมากวะ
โอ้มีมีมีตัวอยู่ตรงเบอร์สี่ โอ้ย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 วิ่งสิครับวิ่งสิครับรออะไร
เดินเปิดลิ้น
โอ้ยมีเพื่อนมีใครยิงอยู่ตรงนี้
ให้ฟังครับ มายิงโอ้ย ยิงอ้อม
เออนะ อ่ะยินแท่งสองนะ
อ้าวบ้านเขียวตายแล้ว บ้านแอลตายยังน้องวิตายยัง
อ่ะจะริมแท่งเหรอ
ตายแล้ว
โอ้ยิงสองตัวโดนกระหน่ำไปได้อร่อย
จะริมแท่งเหรอ
ไม่ทันไม่ทัน
เออ แต่บ่มีไว้ก่อนใส่ โอเค
อย่าไปอย่าไปนะที่ศพอ่ะ อย่าไปที่ศพนะวางระเบิดไว้
อยู่ตรงนี้
เราเราเรียกแขกดิเออเรียกแขกแบบเหมือนที่มันเรียกพวกเราไง
นี่มัน สอง
แท้จริงตี้เดียวเลย
นี่นะ
ยิงอะไรกัน ตัวเหรอ พี่นันมีตัวเหรอพี่นัน
ไม่มีก็มีให้ยิงเรียกแขกเพื่อนก็ยิงเรียกแขกไง
ก็
อืม
บอกเองก็
นี่เราจะยิงตัวเนี้ย
แน่นมาแล้วเห็นไหม
เออ เนี่ย บ่มีเลย
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วพี่นัน ร้อยสาวิ
เห็นแล้วเห็นแล้วแล้วข้างบนข้างบน
แค่นั้น